ตอนสมัยตอนนั้นผมเรียนอยู่ปวสสองนะครับนะผมห้อยพระองค์หนึ่งนะครับจะไปซื้อเหมือนซื้อของกินนะครับตอนจะข้ามมาอีกฝั่งนะครับเก๋งนะครับขับมาด้วยความเร็วแบบเดินข้ามถนนไปเลยครับต้องบอกก่อนเลยนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้ไม่ได้ดันพระหรือปั่นพระให้ขึ้นราคานะแต่เป็นประสบการณ์ของผมโดยตรงนะครับนะไม่เกี่ยวกับดันพระปั่นราคาพระนะครับนะไม่ดราม่านะครับคนดูส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่กด Subscribe นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากได้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องแบบนี้นะครับสามารถกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทางช่องเรานะครับมีสาระความรู้ใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นหน้าจอท่านลงไปกดติดตามและไปดูคลิปต่อได้เลยสวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะก็วันนี้ก็มามาเล่าถึงพุทธคุณนะครับเกี่ยวกับพระที่ผมเคยห้อยและมีประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับอ่าอันนี้ผมต้องย้อนเล่ากลับไปเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับตอนสมัยตอนนั้นผมเรียนอยู่ปวสสองนะครับนะเทคนิคลำปางตอนนั้นนะครับผมจำได้เลยผมห้อยพระองค์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นพระเขาเรียกว่าพระปิดตานะครับหลวงพ่อคำตันวัดดอนจืนนะครับนะในตอนนั้นนะครับผมจำได้ว่าตอนนั้นผมขับมอเตอร์ไซค์นะครับจะไปซื้อเหมือนซื้อของกินนะครับอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ก็จะมีขาขึ้นกับขาล่องนะครับเป็นรถเลนสวนกันนะครับเลนเลนใหญ่ๆเลยนะผมข้ามไปซื้อนะครับเหมือนซื้อข้าวนะอีกฝั่งหนึ่งจากนั้นนะครับนะแล้วผมจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินข้ามไปซื้อข้าวอีกฝั่งหนึ่งโดยข้ามเลนถนนเดินข้ามถนนเลยนะครับตอนนั้นผมก็รู้ตัวเลยผมก็ระวังมากเลยนะครับมองซ้ายมองขวานะครับตอนข้ามไปซื้อปุ๊บพอตอนจะกลับนะครับนะตอนจะกลับมาเอามอเตอร์ไซค์อีกฝั่งเลนของถนนนะครับนะตอนจะข้ามมาอีกฝั่งนะครับมันจะมีเลนที่รถเนี่ยเขาตรงมาอย่างนี้อยู่แล้วแล้วอีกเลนหนึ่งนะครับถนนเขาซ่อมนะครับอีกเลนหนึ่งก็คือรถวิ่งทั้งสวนทั้งไปทั้งกลับสวนนะครับแล้วผมนะครับลืมตัวว่าเลนนั้นนะมันซ่อมนะครับก็เลยมองเฉพาะฝั่งขวานะครับแต่ไม่ได้มองฝั่งซ้ายนะมองฝั่งขวาปุ๊บแล้วผมก็เดินข้ามถนนไปเลยครับโดยไม่มองฝั่งซ้ายนะรถมันสวนกันงี้นะครับนะเพราะเลนหนึ่งมันตอนนั้นถนนมันซ่อมครับเขาเลยเปิดให้เลนเนี้ยวิ่งได้สองวิ่งได้ทั้งไปทั้งทั้งล่องนะครับนะผมก็เดินข้ามไปเลยครับทันใดนั้นนะครับผมจำได้นะครับรถเก๋งนะครับขับมาด้วยความเร็วแบบหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับพอเห็นผมปุ๊บนะครับหักหลบออกขวาแล้วก็เบี่ยงไปเลยนะครับนะโอ้โหตอนนั้นนี่ผมนี่พูดตรงนะครับสติไม่อยู่กับร่องกับรอยเลยนะครับผมเนี่ยจับกำพระมั่นแน่นเลยนะครับจากนั้นผมก็ข้ามถนนมาโอ้โหผมนี่หยิบพระในคอนะครับตอนนั้นนะครับผมจำได้ออกมาเลยนะครับนะสิ่งแรกที่ผมทำนะตั้งสติแล้วหยิบพระ แล้วก็ดูพระในคอเฮ้ยกูห้อยอะไรอยู่วะโอ้ผมจำได้ผมห้อยพระปิดตาครูบาคำตันวัดดอนจืนนะครับนะถ้าวันนั้นนะครับผมโดนชนเลยนะจังๆนะไม่ตายก็พิการนะครับสองอย่างไม่งั้นไม่มานั่งพูดจนถึงทุกวันนี้นะครับอันนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือว่าเป็นความบังเอิญหรือว่าก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วกันนะครับก็เป็นประสบการณ์นะครับที่ผมจำไม่เคยลืมเลยนะเรื่องนี้นะครับก็เป็นอุทาหรณ์ใครแต่ละคนนะครับนะในการใช้ชีวิตหรือว่าการทำอะไรนะครับอย่านะครับอยู่ในความประมาทนะครับนะทำอะไรก็ต้องระวังด้วยนะครับนะเตรียมพร้อมที่จะเจอปัญหาต่างๆนะครับโปรดใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับจงมีสติอยู่ตลอดเวลาครับนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องเล่านะครับของผมนะครับประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่มีประสบการณ์เรื่องราวอะไรนะครับก็มาแชร์กันใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับนะครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ